Don't wanna let you out my head. Just like the day that I met you, the day I thought forever. Said that you love me, but that'll last.
เลยจะเข้ามา
เธออยากเห็นฉันเป็นปีศาจร้ายหรือว่าเจ้าชายที่แสนดีจากการกระทำของเธอทั้งหลายกำลังปลุกปีศาจร้ายในตัวฉัน baby เธอว่าฉันพูดเป็นครั้งสุดท้ายแต่ถ้าอยากท้าทายกัน
Watermelon sugar.
Hi, baby, do you wanna be mine? Maybe we could see the seaside. Wanna kick it with you.
วันนี้มีแอปดีๆมาแนะนำเว้ย แอป Litmatch สำหรับคนขี้เหงา ไว้หาเพื่อนคุยเล่นนะครับ
อ๋อสูบแต่กัญชาลืมครับ
ห้องฟังเพลงก็มีนะ
เอา user นะคะ ใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามห้องให้ด้วยนะ
ได้ค่ะ จริงๆยังมีห้องให้เล่นอีกเพียบเลย แต่ผมอัดตอนตี 5ไง ส่วนใครที่อยากจะเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ในเม้นต์เนาะ
แล้วเธอจะว่ายังไงล่ะ ลองมาคบกับเด็กอายุ 17 คนนี้ไหม จะไม่ทำให้เธอต้องผิดหวัง ขอเพียงแค่เธอจงเชื่อใจ ไม่อยากจะพูดให้ว่าความเธอจะพูดยังไงฉันก็ว่าตาม แต่จะว่ายังไงเธอก็ช่างมันไม่ได้
ความรักมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เขาพูดกัน ไม่ใช่คำพูดจากการกระทำที่เราต้องดูกัน ไม่มีเหตุผลที่เธอกับฉันจะต้องมาผูกพัน ถ้าเธอยังคิดที่จะไล่ใจ baby ฉัน